ครับผม สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับบ่าวสงกรานต์ครับ สวัสดีทักทายช่วงวันเสาร์นะครับ วันเสาร์เป็นวันหยุดงานของผมครับ บรรยากาศตอนนี้กำลังหนาวพี่น้อง กำลังหนาวเบิ่งมาหั้นนี่ประมาณยี่สิบองศานะครับยี่สิบองศาอยู่ทางภาคเหนือเนาะช่วงเช้าๆนี่ผมเบิ่งประมาณ ประมาณแปดองศาเก้าองศาครับช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วสำหรับไผที่กำลังสิเดินทางมาทำงานอยู่ประเทศอิสราเอลเนาะที่ได้บิน ผมก็แนะนำว่าให้เตรียมเสื้อแขนยาวเสื้อกันหนาวมานำนะครับเนาะเพราะช่วงนี้มันหนาวครับช่วงนี้มันหนาวเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว นะครับเนาะ ครับผมมื้อนี้ ผมมีคำถามจาก เอฟ ซี มาอีกแล้วนะครับมีคำถามจาก เอฟ ซี มาอีกแล้ว เพิ่นถาม ผมเข้ามานะครับเพิ่นถามผมเข้ามา <coughs> เป็นคำถามที่หลายๆคนนี่ผมคิดว่า หลายๆคนก็อาจอยากสิอยากรู้นะครับอยากรู้ ก็คือ สมัคร แล้วแล้วผ่านแล้วแล้ว สิต้องรออิหยังต่อนะครับเนาะประมาณนี้นะครับเนาะเฮ็ดสิเฮ็ดจั่งใดต่อนะครับเนาะ ผมก็ได้ไปหาข้อมูลมาให้ครับไปหาข้อมูลมาให้อันนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับอันนี้ผมบอกก่อนเลยคือข้อมูลหม้องนี้ที่ผมออกมาเว้าในมื้อนี้คือข้อมูลของกลุ่มที่สิบห้าที่ผมผ่านมานะครับข้อมูลกลุ่มที่สิบห้าที่ผมผ่านมาบ่เกี่ยวข้องกับกลุ่มที่สิบหกแต่อย่างใดเด้ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนผมเกริ่นไว้ก่อนบ่บ่ได้เกี่ยวกันกับกลุ่มที่สมัครใหม่อิหยังแต่อย่างใดแต่ว่ามันเป็นข้อมูลเก่าที่ผมได้ผ่านมานะครับเนาะ ก็คือว่าผมเห็นแบบว่าจั่งใดล่ะคนที่สมัคร ไอ้ทางเว็บไซต์นะครับสมัครผ่านทางเว็บไซต์ ที่ว่าผ่านแล้วอิหยังจั่งซี้เนาะหรือนะครับหรือคนที่ยังบ่ทันได้ผ่านเนาะผมได้แชร์ เข้าไปให้ในทางเพจผมแล้วนะครับ ก็คือว่ากรมแรงงานนี่แจ้งบอกมาว่าถ้าท่านใดบ่ทันได้ ผ่านในเกณฑ์การสมัครนะครับคนที่บ่ทันได้ผ่านในการสมัครเขา เขาสิอนุโลมให้นะครับเขาสิอนุโลมให้บ่แม่นอนุโลมแหมล่ะโอ้ย บ่แม่นอนุโลมเขาสิให้ดำเนินการแก้ไขนะครับเขาสิให้ดำเนินการแก้ไขผมได้แชร์ไป ผมเบิ่งเทื่อแรกนั่นผมเบิ่งเทื่อแรก ผมเห็นเป็นวันที่สิบห้านะครับเป็นวันที่สิบห้าเดือนธันวาคมเขาสิ ตัดสิทธิ์คนที่บ่ดำเนินการแก้ไขเนาะแต่ว่าบ่แม่นนะครับแต่ว่าบ่แม่น ผมก็อ่านคร่าวๆเนาะผมก็เบิ่งคร่าวๆเห็น เออวันที่สิบห้าผมก็ผมก็แชร์ไปตอนแรกผมว่าผมสิมาอัดคลิปแต่มื้อวานมื้อก่อนแล้วล่ะแต่พอดีผมกลับมาบ่ทันครับกลับมามันก็มืดแล้วมันก็มืดแล้ว เลิกงานค่ำครับช่วงนี้สี่โมงห้าโมงก็ค่ำ <coughs> ผมได้แชร์ไปให้แล้วเบิ่งตอนแรกวันที่สิบห้าแต่มันบ่แม่นมันเป็นวันที่สามนะครับเป็นวันที่สามแต่ว่ากรมแรงงานเห็นว่ามันอาจสิ เร็วเกินไปนะครับมันอาจสิเร็วเกินไปเพิ่นก็มีการแก้ไขใหม่นะครับมีการแก้ไขใหม่เป็นวันที่ห้าธันวานะครับวันที่ห้าธันวา ให้ ให้คนที่บ่ทันได้ผ่านเกณฑ์การสมัครนะครับเนาะบ่ทันได้ผ่านไอ้ในการสมัครของแบบฟอร์มออนไลน์นะครับเนาะเขาก็ให้ดำเนินการแก้ไขเป็นวันที่ห้าธันวานะครับ เปลี่ยนจากวันที่สามเป็นวันที่ห้าให้เวลาอีกสองมื้อนะครับ ซึ่งผมมาอัดคลิปในมื้อนี้ก็เป็นวันที่สี่ธันวานะครับเหลือเวลาอีกอยู่มื้อหนึ่งนะครับเหลือเวลาอีกอยู่มื้อหนึ่งให้ดำเนินการแก้ไขนะครับ ถ้าเกิดท่านใดบ่ทันดำเนินการแก้ไขนี่เขาเจ้าก็สิตัดสิทธิ์ออกไปเลยนะครับเนาะก็คือสมัครบ่ผ่านก็คือสมัครบ่ผ่านต้องรอสมัครใหม่ในปีหน้านะครับต้องรอสมัครใหม่ในปีหน้าเฮ็ดให้มันถูกต้องในการแก้ไขก็คือว่าบางเที่ยเจ้าอาจสิใส่ข้อมูลบ่ถูกบางเที่ยเจ้าอาจสิใส่ข้อมูลบ่บ่ตรงบ่เป็นความจริงอิหยังประมาณนี้เนาะเขาเจ้าก็ให้ดำเนินการแก้ไขนะครับครับสำหรับคนที่ถามผมเข้ามาว่าจากที่ผ่านแล้วนะครับ จากที่ผ่านแล้วเราเราสิต้องเฮ็ดจั่งใดนะครับเราสิต้องเฮ็ดจั่งใดอันนี้ ผมนี่เป็นคนสมัครรุ่นที่แล้วนะครับ คือรุ่นที่สิบห้าของหมู่เจ้ารุ่นที่สิบหกเนาะผมสมัครนี่ผมเอาเอกสารไปยื่นของกรมแรงงานโดยตรงนะครับ เอาเอกสารทั้งเบิดนี่ไปยื่นในกรมแรงงานโดยตรง แล้วเขาก็สิให้เราสุ่มเลขลำดับนะครับ อันนี้ผมก็บ่รู้คือกัน ผมบ่รู้ผมบ่แน่ใจเพราะว่าผมบ่เคยผ่านการสมัครแบบออนไลน์แบบนี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนผมบ่เคยการผ่านการสมัครออนไลน์แบบนี้ ผมบ่รู้ว่าอันดับต่อไปนี่เขาเขาสิให้ส่งเอกสารทั้งเบิดไปยังกรมแรงงานบ่หรือเราต้องไปด้วยตัวเองบ่นะครับเนาะอันนี้ต้องรอเบิ่งทางกรมแรงงานแจ้งนะครับรอเบิ่งกรมแรงงานแจ้ง บางคนเขาก็บอกว่าอิหยังแนบข้อมูลแนบเอกสารไปทางลิงก์ทางอิหยังแล้วก็ส่งไปให้กรมแรงงาน หรืออิหยังจั่งซี้เนาะผมก็ผมก็บ่เข้าใจ ผมก็บ่เข้าใจคือกัน ต้องรอกรมแรงงานแจ้งมาอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะถ้ามีถ้ามีอิหยังเดี๋ยวผมสิออกมาเฮ็ดคลิปอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะเอาคำถามนี้ก่อนเอาคำถามเพิ่นถามผมเข้ามาก่อนก็คือว่าหลังจากที่ผมสมัครแล้วนะครับ หลังจากที่ผมสมัครแล้วบัดทีนี้ทางกรมแรงงานครับทางกรมแรงงานก็สิแจ้งลิงก์มาให้ลิงก์หนึ่งก็คือก็คือเพจที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านั้นแล้ว เพจที่ผมบอกให้เขาไปติดตามอิหยังก่อนหน้านั้นนะครับเนาะก็คือเพิ่นสิให้ลิงก์มาแล้วให้เราไปใส่เลขบัตรประชาชนนะครับเนาะมันเป็นจั่งใดการใส่เลขบัตรประชาชนเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งในคลิปนี้นะครับเนาะครับผมเข้ามาในเพจแล้วปึ๊บบ่เราก็บัดทีนี้เราต่อไปเราก็ค้นหาทางเพจ ที ไอ ซี Thailand นะครับ เป็นรูปดอกกุหลาบสีขาวนะครับ ผมได้บอกไปในหลายๆคลิปแล้วล่ะ นี่เมื่อกดเข้าไปปึ๊บนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเก่าๆครับ เป็นข้อมูลเก่าๆทางเพจนะครับ ผมก็ได้ไปค้นหานั่งค้นหาอยู่โดนเติบตอนแรกผมคิดว่ามันสิบ่อยู่แล้วครับ มันสิบ่อยู่แล้วบัดทีนี้พอค้นหาไปเรื่อยมันก็อยู่อยู่อันนี้เป็นของรอบเก็บตกครับรอบเก็บตกก็ยังได้บินอยู่เดะครับ เห็นคน แชร์คนหยังผ่านเพจผ่านหยังเห็นอยู่ว่าฮอดรอบ ที่สี่หรือที่ห้านี่แหละนะครับเนาะได้บินอยู่รอบเก็บตกก็ยังได้บินอยู่นะครับเนาะ อันนี้เป็นข้อมูลเก่าๆครับเป็นข้อมูลเก่าๆของเพจ ที ซี ที่เพิ่นเคย ได้ลงแจ้งไว้นะครับอันนี้เป็นของกลุ่มไลน์ครับนี่ของกลุ่มไลน์นี่เห็นเป็นอันนี้ ของกลุ่มไลน์ทั้งเบิดนะครับเนาะ นี่ก็เป็นการประกาศข้อมูลอิหยังต่างๆนะครับเป็นการประกาศข้อมูลอิหยังต่างๆในเกี่ยวกับการเข้าไลน์เข้าหยังเนาะ อันนี้ของรุ่นที่สิบห้านะครับเนาะ เป็น ผมอัดหน้าจอนะครับผมอัดหน้าจอบ่รู้ว่ามัน มันอาจสิเห็นบ่เห็นนะครับเนาะมันอาจสิชัดบ่ชัดนี่ครับเห็นแล้วครับนี่ นี่ล่ะทางเพจกรมแรงงานเขาสิแจ้งลิงก์มาแบบนี้ล่ะนะครับเขาสิแจ้งลิงก์มาแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวผมสิขึ้นภาพให้เบิ่งประกอบนำนะครับว่าเขาแจ้งอิหยังถ้าเกิดเบิ่งซี้อาจสิบ่เห็นครับ นี่เขาแจ้งลิงก์มาแบบนี้ให้เรากดคลิกเข้าไปครับ ตึ๊บพอกดคลิกเข้าไปแล้วนะครับกดคลิกเข้าไปแล้วก็สิขึ้นหน้าตาขึ้นมานะครับเดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึงครับรอโหลดแป๊บนึง อ่านี่มันก็สิขึ้นหน้าตาขึ้นมาแบบนี้นะครับพอขึ้นหน้าตาขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ มันสิมีช่องให้เราใส่ เลขบัตรประชาชนนะครับคือ แถบสีฟ้าอ่อนนะครับแถบสีฟ้าอ่อนใต้ข้างล่างสีเหลืองนี่ นี่เดี๋ยวผมซูมเข้าไปเบิ่งนี่นะครับเนาะเป็นเลขบัตร ประจำตัวประชาชนสิบสามหลักนะครับเลขสิบสามหลักของเรา ให้เราใส่เข้าไปนะครับให้เราใส่หม้องนี้ละ ใส่เข้าไปเลขสิบสามหลัก อ่าข้างล่างนี่ก็เป็นข้อมูลต่างๆนะครับเป็นข้อมูลต่างๆของเรานะครับเราก็ใส่เลข เข้าไปนะครับเนาะเป็นเลขประจำตัวประชาชนของเรานี่ผมมาใส่มั่วๆเข้าไปแล้วครับใส่ให้เบิ่งซื่อใส่ให้เบิ่งซื่อบ่แม่นไอ้เลขบัตรประจำตัวของผมเด้ผมใส่ให้พี่น้องเบิ่งซื่อ เพื่อที่ได้เข้าใจนะครับเพื่อที่ได้เข้าใจ เมื่อใส่เข้าไปปึ๊บเรากด ปุ่มลูกศรส่งนะครับ กดปุ่มลูกศรส่งปึ๊บ นี่ผมส่งเข้าไปแล้ว ผมส่งเข้าไปแล้วมันสิขึ้นข้อมูลว่าไม่พบข้อมูลก็แม่นอยู่แล้วครับมันบ่พบอยู่แล้วเพราะว่าผมใส่เลขมั่วๆให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเนาะ คันมันขึ้นนะครับคันมันขึ้นนี่เราก็สิได้หม้องไอ้ที่ว่าไม่มีข้อมูลนี่หม้องนี้ล่ะครับสิเป็นเลข รหัสของเรานะครับหม้องนี้ล่ะสิเป็นเลขรหัสของเราหม้องที่ว่าไม่มีข้อมูลนี่ มันก็สิขึ้นตัวเลขมาให้เราแล้วให้เรารู้ว่า เราได้เลขลำดับที่เท่าใดนะครับเพื่อที่เราสิได้เอาเลขนี้ ไปเข้าในกลุ่ม ไลน์ นะครับไปเข้าในกลุ่ม ไลน์ แล้วข้างล่างนี่สีเหลืองนี่ก็สิเป็นพวกชื่อนามสกุลเพศ หรือว่าอิหยังเป็นข้อมูลของเรานะครับเป็นข้อมูลของเราแล้วเราก็สิได้เลขลำดับหม้องนี้ขึ้นมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้ ที่เอามาให้เบิ่งผมก็เอามาให้เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆก็คือผมบอกแล้วครับว่ามันเป็นข้อมูลของ กลุ่ม เอ้ย บ่แม่นกลุ่ม โอ๊ย ติดกลุ่มอยู่เรื่อย เป็นของรุ่นนะครับ เป็นของรุ่น รุ่นที่สิบห้านะครับ บ่แม่นรุ่นที่สิบหก บ่ต้องใส่เข้าไปเด้อครับ แม่นใส่มันก็มันก็บ่เกี่ยวข้องกัน มันก็บ่เห็นอยู่แล้ว เพราะว่าหมู่เจ้ามันกลุ่มมันรุ่นที่สิบหก แต่ว่านี่มันรุ่นที่สิบห้าเขาเขียนบอกไว้อย่างชัดเจนเนาะครับ แม่นใส่เข้าไปเจ้าก็บ่เห็นดอกครับ ก็สิประมาณนี้นะครับก็สิประมาณนี้ เอามาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆว่ามันเป็นจั่งใดนะครับเนาะ หลังจากที่การที่เราอันนี้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ต้องรอกรมแรงงานแจ้งเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับว่ามันสิเป็นแบบคือผมว่าบ่ถ้าเป็นแบบคือผมว่าก็เราก็สามารถใส่แบบนี้ได้เลย ครับผมเป็นจั่งใดได้เบิ่งขั้นตอนในการเข้าไปเบิ่งเลขลำดับคิวแล้วนะครับ นี่ล่ะครับเจ้าสิได้เลขลำดับคิวจากหม้องนี้ล่ะนะครับ เจ้าสิได้เลขลำดับคิวหม้องนี้ แล้วบัดทีนี้เขาก็สิให้เจ้านี่ เอาเลขลำดับหม้องนี้ล่ะไปเข้ากลุ่ม LINE นะครับ ไปเข้ากลุ่ม LINE บัดทีนี้ ผมสิบอกไว้ก่อนเนาะผมสิบอกไว้ก่อนบ่แม่นว่าเจ้าสิไปลักไก่มั่วซั่วได้เดะ ผมก็เคยคิดเดะผมผมผมก็เคยคิด แบบว่าเขาเจ้าให้เลขลำดับมาแล้วแม่นบ่เขาเจ้าให้เลขลำดับมาแล้วปึ๊บ เออ อยากอยากสิไปก่อนจั่งซี้เออ อยากสิไปก่อนมีความต้องการอยากไปก่อนคือว่าพร้อมแล้ว พร้อมที่สิไปแล้ว อยากสิไปเข้ากลุ่ม LINE กลุ่มแรกหรือว่าอิหยังจั่งซี้เนาะครับ อยากสิไปเข้ากลุ่ม LINE กลุ่มแรก เพื่อว่าสิเจ้าของนี่สิได้ไปเร็วเร็วอิหยังจั่งซี้นะ ว่าลักไก่นะ ภาษาบ้านเรา แต่ว่าผมบอกไว้ก่อนนี่คือเข้าบ่ได้นะครับ คือเข้าบ่ได้ เขาสิมีบอกไว้ชัดเจนว่าเจ้าเป็นผู้สมัครท่านนั้นท่านนี้อิหยังจั่งซั้นจั่งซี้ ข้อมูลเจ้านี่ก็สิตรงตามเลขรหัสเนาะครับ เจ้าใส่เลขรหัสกลุ่ม LINE สมมุติผมอยู่กลุ่มแปดจั่งซี้เนาะ ผมอยู่กลุ่มแปด แต่ว่าผมอยากไปเข้ากลุ่มแรกนี่ อยากไปเข้ากลุ่มแรกนี่ แต่ว่าเลขรหัสผมมันบ่ตรง มันก็เข้าบ่ได้นะครับ มันก็เข้าบ่ได้ ถึงแม้เข้าได้เขาก็เตะออก เขาก็บล็อกออกคือเก่าครับ เออ เขาก็บล็อกออกคือเก่า เผลอเผลอนะครับ เผลอเผลอเขาบล็อกเจ้าปึ๊บจั่งซี้ เขาบล็อกปึ๊บ เจ้าอาจสิเสียสิทธิ์ไปเลยก็ได้นะครับ เจ้าอาจสิเสียสิทธิ์ไปเลยก็ได้ เจ้าบ่สามารถเข้ากลุ่ม LINE ที่เจ้าได้เลขลำดับมาก็ได้จั่งซี้นะครับ เขาอาจสิตัดสิทธิ์ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับอย่าจะไปเข้ามั่วนะครับ อย่าไปเข้ามั่ว ถ้าเกิดบ่แม่นกลุ่ม LINE ของเจ้าของบ่แม่นอันนี้ของเจ้าของนี่ก็อย่าสิไปเข้านะครับก็อย่าสิไปเข้า รอรอเป็นกลุ่ม LINE ของเจ้าของแล้วจั่งค่อยไปเข้าสิดีกว่านะครับสิดีกว่า อันนี้บอกไว้นะครับ อันนี้บอกไว้ ครับผมนี่ล่ะก็เป็นข้อมูลจากกลุ่มที่ผมเคยผ่านมาเป็นประสบการณ์ที่ผมผ่านมานะครับเนาะว่า สมัครผ่านแล้วเฮ็ดจั่งใดต่อจั่งซี้เนาะครับ หรือว่าอาจสิมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับ หรือว่าอาจสิมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ อันนี้ผมก็บ่รู้ก็รอติดตามทางเพจอยู่คือกันนะครับเนาะก็รอติดตามทางเพจอยู่คือกัน อืม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ ผู้ใดมักคลิปแบบนี้มักคลิปแนวนี้ให้ผมออกมาเฮ็ดข้อมูลอิหยังให้จั่งซี้เนาะครับเนาะก็ฝากกดติดตามเทิงเพจไว้นำนะครับเทิง YouTube ไว้นำเพจผมก็บ่าวสงกรานต์ล่ะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ก็บ่าวสงกรานต์ลูกอีสานบ้านเฮานี่ล่ะเนาะครับเนาะฝากกดติดตามไว้ให้กันนำนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ